และการม่วงที่ได้นั้นก็คือ จังหวะที่พูดอยู่นี่แหละ ไปเลยแบบทีเผลอคันไม้คันมืออีกสักหนึ่งทีไปเฮ้ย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 มาว่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKLAS ไรนี่ครับและวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกม summonerswar Century ซึ่งนะครับวันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาสองตัวนะครับสองตัวนี้ปั่นป่วนอย่างแน่นอนผมยังไม่ได้นะครับตัวแรกนะครับผมเป็นแพนด้านะครับมั่วหลงนะครับความสามารถของมั่วหลงคือ Dragon Dance เต้นลำมังกรระบำมังกร ล่าเหยื่อเออโจมตีศัตรูที่กำลังไล่ skill อยู่นะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกันเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งป้องกันเยอะยิ่ง damage แรงนะครับแล้วก็เป็นการขัดด้วยเหมาะสำหรับสายเคาน์เตอร์เมื่อตัวเองตายนะครับจะพุ่งไปนะครับผมสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับเออก็ช่างมันเดี๋ยวก็คือใครฆ่ามันตายมันไปแทงตัวนั้นอ่ะเอออารมณ์ประมาณนั้นต่อมานะครับผมเป็นจีนนะครับผมจีนตัวนี้ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เพราะว่านะครับเป็นหนึ่งตัวที่วัดกันกับ ดี เค ดี เค เนี่ยจ่ายหนักเท่าๆกันเลยซึ่งถ้าแตกต่างกันจาก ดี เค ต้องให้ตัว damage สูงสุดเขาปล่อย skill ก่อนเราถึงจะฆ่าเขานะครับผมซึ่งตัวนี้น่าสนใจนะครับเปรียบเทียบกับ ดี เค เลยนะครับนะโอเคนะครับซึ่งนี่ก็คือ rate ในวันนี้นะครับผมได้ทำการเติมมาทั้งหมด ห้าพัน บาทครับผมโอ้โหนี่เป็นแพ็คน้ำนะครับเก้าร้อยแล้วก็เป็นแพ็คลมอีกเก้าร้อยนะครับแล้วก็เป็นแพ็คสมุดม่วงอีกสองอันนะครับอีก สามพัน นะครับรวมเป็น ห้าพัน บาทนะครับในคลิปวิดีโอนี้อ่าวันนี้นี่ครับจะมาหรือไม่มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย โอเคครับผมขออนุญาตรับของรางวัลทั้งหมดก่อนนะครับผมจัดไปเลยนี่เรียบร้อยเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับสมุดม่วงสี่เล่ม ใครได้ดูซีรีส์ของผมมาเป็นอย่างช้านานผมจะต้องบอกเลยว่าสมุดม่วงนี่แหละเป็นอะไรที่แม่งลุ้นจนตัวโก่งที่สุดนะครับเพราะว่าสมุดม่วงนี้มีโอกาสที่จะ drop skin สีทองนะครับตำนานผมบอกเลยว่าคลิปนี้จัดหนักจัดจริงนะครับผมมีการเล่นของเล่นของกันด้วยแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปเลยแบบที่เผลอโอ้ทองมาเลยครับอันแรกปิดคลิปอย่างรวดเร็วหรือเปล่าในอันนี้โอ้สองเขียวหนึ่งม่วงหนึ่งทอง เฮีย มาแบบรวดเร็วนะครับผมไหนขออนุญาตดูหน้าดูตาหน่อยสิ ต่อไปคารีสามตัว และการม่วงที่ได้นั้นก็คือ เฮ้ยตัวใหม่ จินมาอย่างไวครับผม เย็ดเปียก เอาเรื่องแต่นะครับถ้าเราจะฆ่า damage เขาทั้งทีนะครับจินเจ็ดดาวมันคงไม่พอนะครับคงต้องได้มากกว่านี้นะครับแล้วตัวสีส้มที่จะมาถ้าได้แพนด้ามาหนึ่งตัวเราสามารถเอาไปลง arena ได้เลยนะ แล้วเราก็แฮชแท็กราชาตู้ rate เต็มคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมในจังหวะนี้นะครับเพราะเปิดแค่แพ็คเดียวแม่งได้ตู้ rate หมดเลยนะครับผม ถ้าแพนด้ามานะไป อ้า จ้าจ้าจ้า จ้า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  เฮ้ยสุดในรุ่น นี่สิครับผมที่เขาเรียกว่าสุดในรุ่นในรุ่นน่ะเออใน universe นี้นี่มันคือราชาตู้ rate น้องๆโอ้ใครไม่รู้จักผลงานไล่ตามดูได้นะสองสามปีที่แล้วพี่ไม่เคยหลุด rate เลยครับผม สมแล้วกับที่เป็นราชาเธอ มาเรียบร้อยครับดากอนแดนซ์เมื่อกี้นะแดนโชว์ไปแล้วไงเป็นไง จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า เป็นยังไงอ่ะเธอ มาว่ะแสดงว่าวันนี้ของขลังผมดีนะครับแสดงว่ามันไม่ทันตั้งตัวเมื่อกี้มันกำลังฟังผมอยู่แบบหูกำลังละห้อยเลยกูทีเผลอไปเลยแม่งช็อกเลยตกใจเฮ้ยเอากูเลยเหรออ่าไม่ทันตั้งตัวครับมาเลยสำหรับแพ็คแรกของจริงอ่ะที่ฟลุกมันของจริงว่ะโอเคครับผมหลังจากที่เราจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วมาลุ้นหินม่วงกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมโดยผมได้ซื้อแพ็คธาตุลมและก็ธาตุน้ำมาแล้วนะครับโฟกัสธาตุน้ำห้าเล่มนะครับมีโอกาส drop ตำนานนะครับและฮีโร่ด้วยเฉพาะธาตุน้ำธาตุน้ำที่น่าสนใจมีตัวอะไรบ้างแพนด้านี่ก็อยู่ในธาตุน้ำแต่ผมบอกว่าเปิดใน raid น่าจะดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับผมจัดไปเลยละกัน โอ้ย มารัวๆว่ะแสดงว่าคลิปนี้ของขลังมันดีอะโธ่ ไม่ต้องพึ่งสูตรกาชงกาชาเยอะแยะเน้นอาศัยของขลังนะครับธาตุน้ำที่ผมคิดออกในตอนนี้แพนด้าตัวเดียวเลยที่เปล่าวะเอ้ยธาตุน้ำ legend ตัวเดียวก็แทบจะเป็นแค่แพนด้าเท่านั้นเลยเว้ยไป
เฮ้ยถ้าน้ำ legend ตัวเดียวก็แทบจะเป็นแค่แพนด้าเท่านั้นเลยเว้ย
ผมลืมมันไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> วาวาคิลลี่ลูกรักของป๊าผมลืมมันไปได้ยังไงวาคิลลี่ลูกรักของป๊า เฮ้ยลีชีดิส วาคิลลี่ลูกรักกูลืมมึงไปได้ยังไงเนี่ยเพื่อน โอเคมาอีกหนึ่งครั้งครับผมตั้งสติตั้งมั่นไปเลยละกัน โอเค สดชื่นสดใสขาววิ่งวิ่งเลยครับผม ดู เห็นนะมั่ว fairy ตัวเดียว มั่วไปเรื่อยเออแล้วก็เขาบอกว่าตู้ summon นะครับเกียรติยศเนี่ยมีการปรับใหม่ด้วยไป นี่ไง จัดไปสองตัวต่อเนื่อง โอ้ยปรับ rate มาโคตรดี โอเค Flame Strike และ เชี่ยเหลือเชื่อปรับ rate มาใหม่แม่งออกดีจัดๆเลย ต่อเนื่องอีกหนึ่งทีโอ้ย มาแบบรัวๆตัวยกแก๊งอ่ะเออคูณสองไป โอเค สวยงามบอลน้ำ และ เฮ้ย ไอ้ดีบักบอนนี่โอ้ยปรับใหม่มาสุดแท้ เฮ้ย ยังไม่มีสีอื่นเลยนะเว้ยนอกจากสีขาวเนี่ยเฮ้ยเล้งกูต่ำหรือยังไงอะไรยังไงผ้าไหมกันไกลสองบาทห้าสิบห้าสิบไข่หนึ่งใบเฮ้ยเฮ้ยกูว่าแปลกๆแล้วว่ะไม่เป็นไรเขาเรียกว่าฟาดซวยเพราะเรายังมีไฮไลท์สมุดส้มเนี่ยที่เป็นตำนานมานักต่อนักแล้วถ้าได้นะราคาไอดีผมเด้งไปเป็นหมื่นๆเลยนะครับผม ตอนเนี้ยเรายังมีสมุดส้มที่แบบยังเล้าใจอยู่เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเคลียร์ดวงเน่าๆของผมทิ้งไปก่อนนะ อันนี้คือบรรดาแบบดวงที่มันแบบสเปะสปะอยู่ใน ไอ ดี ผมนะครับผมผมขออนุญาตทำลายมันทิ้งออกไปก่อนนะต่อเนื่อง เชี่ยปรับมาใหม่แม่งของจริงว่ะ โอ้ my god อาริกาโตเงาซิ่งสั่งซื่อเลยว่ะ สุดท้ายเป็น สิบโลแม่งขาวหมดเลยสุดจริงๆคือผมเคยได้ทองจากอันเนี้ยแค่สามอันครับผมแต่อย่าเรียกว่าแค่เลยตั้งสามตัวแต่ก่อนที่มันจะปรับ rate โอเคครับผมไปดูดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมมีไอเทมอะไรมาแนะนำเอาละครับแล้ววันนี้ของขลังของเรานะครับที่ทำให้เราเป็นราชาตู้ raid นะครับผมนี่เลยนะครับเรามากับ ASUS TUF Gaming เอฟ สิบห้า นะครับผมโอ้โห ต้องบอกว่าโมเดลตัวจริงสวยมากดูแสงสะท้อนนี่สินะครับแล้วก็มีคำสลักไว้เลยนะครับว่า TUF ตรงนี้สวยมากๆเลยครับผมโอ้โหดูดิโอ้โหแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับเขียนว่า TUF Gaming นะครับผมดูแข็งแรงนะครับเหมาะสำหรับเกมเมอร์เป็นอย่างมากตัวนี้เข้ามากับ Generation สิบเอ็ด นะครับมากับ Intel Core ไอ เก้า นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับผมต้องบอกเลยว่าความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยที่มีแกนประมวลผลนะครับแปด core สิบหก thread ที่ออกแบบมาให้สำหรับการทำงานหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดต่อนะครับผมเล่นเกมคุณภาพสูงนะครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับมาพร้อมกับการ์ดจอนะครับผม GeForce นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ส มศูนย์หกศูนย์ เย็ดเป็ดมาอย่างสุดนะครับ ซึ่งมีเทคโนโลยีใหม่ๆใน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ อย่างเช่นนะครับผม Ray Tracing นะครับที่ทำให้การเพิ่มแสงเพิ่มเงาให้การเล่นเกมของคุณนั้นมีอรรถรสที่สุดในโลกเลย พูดแล้วมันก็ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตจัดไปเลยแล้วกันสำหรับคัมภีร์ลม โอเค พี่น้องชาวไทย แปลกๆแล้ววะตั้งแต่เราฟาดดวงเมื่อกี้แล้วก็ยาวมาเลยก็ยังเงียบกริบอยู่นะครับผมขอดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โหป่าเถื่อน และนะครับยังมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาด สิบห้าจุดหก นะครับเป็น ไอ พี เอส สามารถมองได้รอบด้านไม่มีสีดำเลยนะครับผมเข้าใจไหมเห็นชัดทุกแนวทุกทรงนะครับมากับ refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทำให้ลื่นไหล smooth เห็นภาพทุกช็อตการเคลื่อนไหวยันเส้น ขยับนะครับผมโอ้โหส่วนสีนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะความแม่นยำของสีนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส อาร์ จี บี นะครับผมให้ สามร้อย อันนี้ผมให้นะแต่เขาการันตีว่า หนึ่งร้อย ซึ่งมันจะแสดงสีสันที่ตรงมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการแบบแต่งภาพระดับสูงการตัดต่อทุกอย่างเลยนะครับต้องบอกว่ามากความสามารถจริงๆนะครับพูดไปพูดมาแล้วก็คันไม้คันมืออีกสักหนึ่งทีไปเฮ้ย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 มาว่ะออลมมาเนี่ยโอ้โหหนึ่งใบนะครับมาเห็นไหมสีสันตรงเนี่ยผมเห็นชัดเลยเนี่ยม่วงขาวเขียวเขียวส้มเนี่ยคือมันชัดเจนเลยอะไม่เคยเห็นสีทองที่ไหนที่สวยขนาดนี้มาก่อนนะครับได้เปิดมิติใหม่นะครับผมใน ASUS TUF Gaming เอฟ สิบห้า นะครับผมโอ้โหทุกเม็ดสีนะครับขออนุญาตดูแบบชัดๆทีละอันเลยแล้วกันไป นี่ถ้าคุณกังวลเรื่องความร้อนอยู่ใช่ไหมครับว่าผมจะเปิดในระยะเวลานานไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเพราะ ASUS เขามี Intelligent Cooling ครับผมทำให้นะครับเครื่องของคุณไม่ร้อนอย่างแน่นอนแล้วไม่ต้องกลัวอีกนะครับผมพอเครื่องไม่ร้อนอายุการใช้งานก็ยาวมั่นใจหายห่วงและสำหรับคนที่มีฝุ่นนะครับห้องมันมีฝุ่นนะพี่ทำยังไงเลี้ยงมงเลี้ยงแมวไม่ต้องกลัวเรามีนะครับ Anti Dust Cooling นะครับผมกันฝุ่นให้อีกปะโถเอ้ยไม่ร้อนไม่มีฝุ่นและใช้ระยะเวลานานเอ้ยใช้ระยะเวลายาวเอ้ยใช้ระยะเวลาสั้นเอ้ยใช้ระยะเวลายาวถูกแล้วนะครับอายุการใช้งานยาวเพราะฉะนั้นแล้วก็จัดไปหนึ่งท้อง ยังไงอาการมายังไงออลมครับผม เยี่ยม ออลมแต่ออลมผมขาดอีกห้าตัวเลยนะถึงจะได้เลเวลสิบสอง นี่ไงเอ้ยอีกสามตัว อีกสามตัวก็ใกล้ความฝันอยู่นะออลมเลเวลสิบสองเอาละเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยจะมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะครับการันตีการ์ดส้มหนึ่งใบพร้อมกับนะครับสมุดม่วงอีกสี่เล่มแต่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับคลิปวิดีโอนี้ for you นะผมจัดให้อย่างแน่นอนจังหวะที่พูดอยู่นี่แหละอย่ากรี ไอ้เกลือเกินคือรู้ไหมทำไมมันเกลือเพราะผมไม่ได้เล่นของไงเออผมไม่ได้อธิบายไงผมว่าอันหน้ายังไงก็มาผมรู้แล้วว่าผมต้องบอกทุกคนก่อนคือผมบอกไม่หมดไงคือตัวนี้นะครับไม่ว่าคุณจะพูดนะครับหรืออะไรนะครับเขามีระบบตัดเสียงด้วยนะครับนั่นหมายความว่าไม่ใช่ตัดพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ได้ยินนะมันมีระบบ two way noise cancellation คือผมบอกเลยว่าการสนทนาของคุณจะคมชัดนะครับตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายสายเลยทีเดียวไงเนี่ยเมื่อกี้เราไม่ได้แบบ เล่นของไงเออเราไม่ได้ใช้สูตรเปิดมาเป็นยังไงได้แวมสามตัวเอาละรอบนี้นะครับผมหลังจากเราใช้ไปแล้วเรามาดูกันผมอยากได้ตัวโพสต์หนึ่งที่มายืนแข็งๆซึ่งนะครับโพสต์หนึ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือแพนด้านะครับแพนด้าเนี่ยทีม damage เราก็ทำได้ดีนะครับอย่างเช่น ASUS นี่เลยครับที่จะอยู่กับเราไปอีกนานเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านะครับตัวนี้นะครับได้รับการทดสอบนะครับคุณภาพตรงตามมาตรฐานกองทัพสหรัฐเลยทีเดียวปัดโธเป็นยังไงแล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะทนทานเหมือนแพนด้าหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยนะครับอันดับหนึ่งก็ต้อง Military Grade นี่ไงล่ะครับผม มาเป็นกองทัพเออทนไม่ทนก็ดูเองอีฟิกไฟนะครับหลายๆคนเรียกมันว่าอีฟิกไฟและตัวเครื่องนะครับยังมีโปรแกรม Armoury Crate นะครับผมและนะครับ My ASUS นะครับที่จะทำการจัดทรัพยากรเครื่องนะครับให้เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดนะครับอย่างเช่นแพ็คม่วงอันนี้นะครับที่มันจะเปิดได้คุ้มค่านั่นก็คือสีทองนะครับผมใน สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับผม มาโทษเอ้ยทำไมมึงแบบนี้วะเพื่อน โอ้โหถ้าผมมีตังค์นะสักสิบล้านนะผมเติมเปิดได้เลยสิบชั่วโมงนะครับเพราะแบตตัวนี้นะครับอยู่ได้นานถึงสิบชั่วโมงนะครับผมบอกเลยว่าอยู่กันไปยาวๆนะครับนอกจากทนทานแล้วยังเล่นได้นานด้วยนี่ไงก็เปิดไปเลยละกันนะครับผมไหนดูต่อยสิโอ้โหลาปีสสามตัวนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับมันไม่มีการันตีเพราะอะไรรู้ไหมคือมันต้องสุ่มล้วนๆครับว่าจะได้สีทองหรือเปล่าแต่นี่ ASUS TUF Gaming เอฟ สิบห้า นะครับผมมีการันตีนะครับเป็น Global Warranty นะครับสองปีแล้วก็เป็นนะครับ Perfect Warranty อีกหนึ่งปี เป็นยังไงเออแต่นี้ไม่มีการันตีแต่นี่มีการันตีอะเธอหลังจากนี้นะครับเป็นไฮไลท์ที่ผมจะเปิดเน้นๆแบบสองอันเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดตอนนะครับผมแสงเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับจะเห็นไหมมีซูมดูครับจะมีแสงเลื่อมเลื่อมสีม่วง สับไปสับมาเมื่อไหร่ที่แสงสีม่วงมาแตะขอบสีทองด้านซ้ายนะครับนั่นหมายถึงนะครับพลังของเล่มนี้เต็มแล้วนี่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 เมื่อไหร่ที่กรอบนี้ไล่มาตรงนี้แหละ บอกเลยว่าใช่หรือเปล่าครับผมมึงจะเอากูขนาดนี้เลยเหรอ เป็นแสนแล้วนะสำหรับเกมนี้เกมเดียวนะเนี่ย มาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ summon อะอะมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมตีเปิดแล้วละกันคิดว่าผมจะบอกคุณสมบัติใช่ไหมล่ะเป็นยังไงล่ะจัดไปดิสีม่วงแม่งเอ้ยแวมไฟไปสามตัวโอเคครับผมโอ้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเกลือไม่เกลือก็ดูเองแล้วกันนะครับตอบผมด้วยใต้คอมเมนต์ว่าคลิปวิดีโอนี้เกลือหรือเปล่านี่ครับผม คือตอนแรกก็มาดีอยู่นะมันเหมือนราชาแต่ว่าตอนกลับมันเหมือนยาจกยังไงไม่รู้อะเออตอนแรกแม่งก็เหมือนจะเป็นราชานะดูเหมือนแม่งแบบโคตรจะแบบโคตรจะมาเลยนะครับผมแต่ตอนนี้แม่งขากลับแล้วรู้สึกแปลกๆนะโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊ก gaming สักตัวหนึ่งนะครับฝากทับนะครับผม ASUS TUF Gaming ไว้ในดวงใจด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน